เปลี่ยนช่องออกอากาศการแข่งขัน AVC Cup สองพันยี่สิบสอง ของวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยนะคะ ที่จะมีการจัดขึ้นวันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบเก้า สิงหาคมนี้ จากช่อง พี พี ที วี สามสิบหก เป็นช่องวัน สามสิบเอ็ด ค่ะทุกคน หลายๆคนคงจะแปลกใจนะคะว่าตารางการแข่งขันหรือแม้แต่โปสเตอร์ของ พี พี ที วี ได้ออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่อยู่ดีๆกลับเปลี่ยนกลางคันกลายเป็นไปถ่ายทอดสดทางช่องวัน สามสิบเอ็ด ซะงั้นนะเพราะอย่างที่บอกนะคะโปสเตอร์มาครบแอดก็ได้อัดคลิปไปแล้วว่าจะถ่ายทอดผ่านช่อง พี พี ที วี มีเวลาดังชุดอย่างชัดเจนมาก แอดจะมาเล่าให้ฟังค่ะว่ามันเกิดอะไรขึ้นถึงมีการเปลี่ยนช่องถ่ายทอดสดกลางคันแบบนี้ ช่อง พี พี ที วี สามสิบหก นะคะ ลงทุนผ่านบริษัทบางกอกมีเดียแอนด์บรอดคาสติ้งจำกัด และช่องวัน สามสิบเอ็ด ลงทุนผ่านบริษัท เดอะวันเอ็นเตอร์ไพรส์จำกัด ช่อง พี พี ที วี สามสิบหก เน้นกลุ่มคนดูที่เป็นกลุ่มชนชั้นกลาง กลุ่มผู้ชาย คอนเทนต์ส่วนใหญ่จะเกี่ยวกับกีฬาเป็นหลัก และมุ่งเน้นที่จะสร้างช่องให้เป็นช่องกีฬาระดับโลก ทุกคนจะเห็นใช่ไหมว่าช่อง พี พี สามสิบหก เนี่ยมีการถ่ายทอดการแข่งขันทั้ง AVC Cup ชาย Thailand ลีกหรือแม้แต่การถ่ายทอดที่มีการแข่งขันในประเทศไทย จะเป็นช่อง พี พี ที วี ทั้งหมดที่ผ่านมา ส่วนช่องวัน สามสิบเอ็ด เน้นกลุ่มลูกค้าคนดูที่เป็นกลุ่ม New Generation หรือคนรุ่นใหม่ จะเน้นคอนเทนต์เกี่ยวกับละครเกี่ยวกับบันเทิง ทุกคนจะเห็นได้ชัดเลยนะว่าละครของช่องวันคือแบบเรตติ้งคือสุดมาก ประเด็นมันอยู่ตรงนี้ค่ะ ซึ่งทั้งสองบริษัทเนี้ยทั้งบางกอกมีเดียแอนด์บรอดคาสติ้งจำกัด และ The One Enterprise จำกัดเนี่ยมีลูกสาวของหมอประเสริฐ ถือหุ้นใหญ่อยู่ในนั้น นั่นหมายความว่าอะไรคะ ทั้งสองบริษัทเนี้ยมีเจ้าของคนเดียวกันค่ะทุกคน แต่มันดูเหมือนกับว่าที่ผ่านมานะคะ กลุ่มปราสาททองโอสถเนี่ยหรือว่ากลุ่มลูกสาวของหมอประเสริฐ จะให้ความสำคัญและเทใจให้กับช่อง พี พี ที วี มากกว่า เนื่องจากธุรกิจของกลุ่มปราสาททองโอสถ มีความสัมพันธ์กับช่อง พี พี ที วี มาก โดยที่ผ่านมานะคะ กลุ่มปราสาททองโอสถ มีการซื้อโฆษณาในช่อง พี พี ที วี เช่น โฆษณาของโรงพยาบาลกลุ่ม บี ดี เอ็ม เอส หรือโรงพยาบาลกรุงเทพนั่นแหละค่ะ โฆษณาของสายการบินบางกอกแอร์เวย์นะคะ ล้วนแต่ลงในช่อง พี พี ที วี ทั้งสิ้น จึงทำให้เห็นได้ว่าหมอประเสริฐเนี่ยอยากจะปั้นช่อง พี พี ที วี มากกว่า แต่อย่างไรก็ตามนะคะ ถ้าเรามาดูผลประกอบการของช่อง พี พี ที วี เทียบกับช่องวัน สามสิบเอ็ด จะเห็นว่าช่อง พี พี ที วี มีผลประกอบการที่ขาดทุนระดับพันล้าน ส่วนช่องวัน สามสิบเอ็ด มีผลประกอบการที่เป็นกำไรกว่าหลักร้อยล้าน คือมันเห็นได้ชัดเลยว่าช่อง พี พี ที วี ขาดทุนและช่องวัน สามสิบเอ็ด ได้กำไร ดังนั้น ทำให้หมอประเสริฐเนี่ยหรือว่าลูกสาวของหมอประเสริฐในกลุ่มปราสาททองโอสถอ่ะอาจจะตัดสินใจได้ยากสักนิดนึงค่ะว่าจะเลือกช่องที่ตัวเองปลูกปั้นอย่างช่อง พี พี ที วี สามสิบหกเนี่ยและให้ใจมากกว่าแต่ขาดทุนนะหรือจะเลือกช่องที่ไม่ได้ให้ความสำคัญมากนักแต่สร้างผลกำไรสร้างเงินให้ตนเองได้จะเห็นได้ว่านะคะไอ้ที่มันเป็นเรื่องที่มีการเปลี่ยนตารางการแข่งขันหรือเปลี่ยนช่องถ่ายทอดสดกลางคันอย่างเงี้ยจากช่อง พี พี ที วี มาเป็นช่องวันสามสิบเอ็ดอ่ะมันเป็นเรื่องของการบริหารจัดการของเจ้าของบริษัทซึ่งเจ้าของบริษัทก็เป็นคนเดียวกันหรือกลุ่มปราสาททองโอสถเนี่ยแหละค่ะว่าจะเลือกให้ถ่ายทอดรายการแต่ละรายการอ่ะไปลงที่ช่องใดช่องไหนซึ่งเขาก็ต้องเลือกสิ่งที่ทำให้คนดูอ่ะมีมากที่สุดแอนคาดว่าเขาอาจตัดสินใจโดยใช้สถิติข้อมูลของการถ่ายทอดการแข่งขัน VNL หรือ Volleyball Nations League สองพันยี่สิบสอง ที่ผ่านมาโดย Volleyball Nations League นะคะที่เราได้ถ่ายทอดไปมีทั้งถ่ายทอด จี เอ็ม เอ็ม Grammy แล้วก็ช่องวันสามสิบเอ็ดแต่ว่าช่อง พี พี ที วี ก็มีการถ่ายทอดวอลเลย์บอลตลอดทุกนัดที่มีการถ่ายทอดในประเทศไทยเขาก็คงจะเห็นแล้วว่าช่องไหนสามารถทำเรตติ้งในการถ่ายทอดวอลเลย์บอลได้ดีที่สุดและสร้างรายได้ให้กับช่องมากที่สุดจนนำไปสู่การตัดสินใจที่จะเลือกช่องวันสามสิบเอ็ดถ่ายทอด AVC ครับแทนช่อง พี พี ที วี สามสิบหก ค่ะทั้งหมดทั้งมวลเนี้ยนะคะมันก็คงเป็นกลยุทธ์ทางธุรกิจของเจ้าของช่องเจ้าของบริษัทเนี่ยค่ะที่เป็นคนเดียวหรือเป็นกลุ่มเดียวกันก็คือกลุ่มปราสาททองโอสถนี่แหละค่ะเหตุผลที่ทำให้มีการเปลี่ยนช่องหรือว่าโยกย้ายการถ่ายทอดสดเปลี่ยนตารางทั้งหมดในการถ่ายทอดสดกลางคันค่ะสรุปการถ่ายทอดสดศึก AVC Cup นะคะสองพันยี่สิบสองนี้ดูสดทางทีวีช่องวันสามสิบเอ็ดที่สำคัญดูออนไลน์ทางแอป วันดี และ ดับเบิลยู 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 ดอท วันดี ดอท เน็ต ได้รอบนี้นะคะหลายๆคนคงจะดีใจมากเพราะว่าดูออนไลน์ผ่านทางแอปพลิเคชันได้ด้วยไม่ต้องเปิดทีวีเท่านั้นนะคะทุกคนวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ไทยพบกับญี่ปุ่นแข่งเวลานะคะคือเวลาเดียวเลยคือบ่ายสองสี่สิบห้าค่ะดูผ่านช่องวันสามสิบเอ็ดและแอปพลิเคชันวันดีนะคะต่อมาคู่ที่สองค่ะวันจันทร์ที่ ยี่สิบสอง สิงหาคมต่อกันเลยไทยพบกับออสเตรเลียค่ะถ่ายทอดสดเวลาบ่ายสองสี่สิบห้าเช่นกันค่ะต่อมาวันพุธค่ะไทยพบกับไต้หวันนะคะพุธที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคมไทยพบไต้หวันถ่ายทอดสดเวลาบ่ายสองสี่สิบห้าเช่นกันต่อมาวันพฤหัสบดีค่ะวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคมไทยพบคาซัคสถานถ่ายทอดสดเวลาบ่ายสองสี่สิบห้าเช่นกันค่ะอาทิตย์ที่ ยี่สิบเอ็ด จันทร์ที่ ยี่สิบสอง พุธที่ ยี่สิบสี่ และพฤหัสบดีที่ ยี่สิบห้า ค่ะเวลาเดียวบ่ายส องสี่สิบห้า ค่ะทุกคน ยังไงก็อย่าลืมเชียร์ทัพนักตบลูกยางสาวไทยในการแข่งขันรายการต่อไปที่จะถึงนี้นะคะ คือศึก AVC Cup สองพันยี่สิบสอง นะคะ ถ่ายทอดสดทางช่องวันสามสิบเอ็ดนะคะ ถ้ามีอะไรคืบหน้าแอดจะมาเล่าสู่กันฟังค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง และคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้นักตบลูกยางสาวไทย ในการแข่งขันศึก AVC Cup ที่ถึงนี้ด้วยค่ะ